เท่านั้นนะครับ จะมีรอยเม็ดเม็ดหินนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะแต่คุณลูกค้าสามารถทำสีได้นะ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์อีกแล้วนะครับรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราจะพามาพบกับเจ้า TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพามาชมรอบคันกันก่อนนะครับรอบคันก็สีเดิมๆเลยนะครับ สีสวยๆสีเดิมๆภาพแบบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอาจจะมีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่พอใจ อยากจะเปลี่ยนสีหรือทำสีนะครับเต็นท์เราก็ยินดีบริการให้คุณลูกค้าแล้วนะครับ นะแต่นี่คือเราจะให้ชมว่าเป็นรถบ้านแท้จริงๆนะครับมีรอยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ อาจจะมีรอยเม็ดเม็ดหินนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะแต่คุณลูกค้าสามารถทำสีได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในตัวรถกันคอนโซลด้านในก็สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับถุงลมคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้า พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มพุชสตาร์ทด้วยนะครับคันนี้เจ้าคันนี้มาพร้อมกับเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับรอยฉีกขาดใดๆไม่มีทั้งสิ้นเลยนะครับ และเจ้า TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถห้าประตูแฮชแบ็กด้วยนะครับคันนี้รถบ้านคุณภาพแบบนี้นะครับกับราคาย่อมเยาแบบนี้นะครับใครตามหาอยู่เข้ามาจัดกันได้เลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร